มีระเบียบเรียบร้อย ออยซอยดีหมด สดชื่นบานบายศรี สง่าสมเสงี่ยมแท้ พ่อแม่หุ้มหัวยุ่ม ยินสะออนดอมอ่อน อ่อนซ้อนส้มสู่มือ บ่มีมื้อสิสร้างเศร้าแท้แล้ว ก็ขอสวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วกับฮักผญาคำคมนะครับ ก็ได้นำผญาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะครับ ได้มาจากหนังสืออินทิยานสอนลูกครับ ซึ่งท่านบอกว่าถ้าลูกคนไหนมีมารยาทดีนะครับ มีมารยาทดี เชื่อฟังคำสั่งสอนพ่อแม่บอกให้ไปซ้ายก็ไปซ้าย บอกให้ไปขวาก็ไปขวา บอกให้พูดเพราะพูดหวาน คือพูดง่ายๆว่าเป็นผู้ที่ฝึกนิสัยให้ตัวเองได้ดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ จึงเป็นที่ภูมิใจของพ่อแม่พูดง่ายๆ ไปที่ไหนมาไหนก็มีคนชื่นชมลูกของตัวเอง มีความสง่างาม มีความเสงี่ยม พ่อแม่ก็มีความดีใจ ไปไหนก็สามารถพูดได้ว่าลูกตัวเองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าทางด้านกิริยามารยาททางด้านการงาน ทางด้านปฏิสัมพันธ์ทางด้านสังคม สามารถปล่อยให้ไปอะไรก็ได้ รักษาตัวเองได้พูดง่ายด้วยว่ามีกิริยามารยาทอันสวยงามนั้น คือทำให้คนรักคนชอบได้ ไปไหนคนก็รักไปไหนคนก็ไม่ได้รังเกียจ จึงเป็นความภูมิใจนะครับของพ่อแม่อย่างหนึ่งว่าถ้ามีลูกแบบนี้แล้วเนี่ย มันจะส่งเสริมสนับสนุนให้ความเป็นพ่อเป็นแม่นั้นมีคุณค่ามีราคา พูดง่ายๆก็คือว่าสามารถสอนลูกได้ดี สอนลูกได้ให้ถูกหลักถูกเกณฑ์ถูกการถูกระเบียบวิธี ให้ดำเนินชีวิตอยู่ในสังคมได้โดยไม่มีภัยอันตรายใดๆด้วยกิริยามารยาทอาการอันน่าพึงประสงค์อาการที่สวยงาม แล้วก็เป็นที่พึ่งของตนเองแล้วก็พ่อแม่ ไปไหนพ่อแม่ก็ได้ยกยอปอปั้นขึ้น ยิ้มมีความร่าเริงมีความดีใจ เพราะเนื่องจากว่าลูกของตัวเองนี้เป็นคนที่สมบูรณ์แบบในความคิดของเขา อันนี้ก็เป็นคนเป็นความคิดของคนสมัยก่อนที่เขามีวัฒนธรรมทางด้านการเลี้ยงลูกแบบนี้ประมาณนี้แต่สมัยปัจจุบันถ้ามีประมาณนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนมากก็เราก็ได้อย่างเสียอย่าง แต่ก็ยังดีที่ยังได้ ไม่เป็นไร คอยปรับคอยเปลี่ยนกันไปตามวาระตามโอกาสนะครับ ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม